ยืนยันว่าสีไทยเรือเหมือนเดิมค่ะไม่มีหัวเราะไม่มีใด้ไม่เไม่ครับใน่วนของจอบกับกระติที่เป็นลน้นเตมปประูเาปรูเตัวระตูม

พี่แฟนครับวันนี้พี่แฟนตั้งใจมาเลยใช่ไหมครับพี่แฟนอยากพูดอะไรไหมกับหมายจับตรงนี้ครับพี่พี่แฟนอยากบอกอะไรไหมครับพี่แฟนอยากบอกอะไรไหมครับขอขอจราจานิดหนึงค่ะ ว่าเราจะถามเทำแต่ว่าไม่จะได้ไม่รู้วันนี้ขอยังไม่พูดอะไรนะครับเดี๋ยวตอบกลับทางโซเชียลเองนะครับขอโทษนะครับน้องนง้อแซนฮะมีอะไรอ่ะเดียวต้องเปยนน้ำขอโทษนะครับพี่ขอทางน่อนครับขอโทษนะครับ แต่วันนี้ก็คือได้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนใช่ไหมครับคุณแซ่ยืนยันว่าสีไทยเรือเหมือนเดิมค่ะไม่มีหัวระไม่มีใดง่งแซอยากจะพดอะไรไหมฮะตกลงมาตกลงมงจมันตกงมาตกลงมาตงมาตงม่ตกลงมาตกลงมาตกลงมาตลงมาตกลงมาตกลงมาตลงมาตกลงมาตกลงมตงมตลงมาตกลงมาตกลงมต้งมตกงมตงมตลงมงมตองมตาตาตลงมาตงมกลงมาตลงมาตงมตาตลงมางมตงาตลงมตงมลงม่ตงม ไปข้างหลังบ้างข้างหลังนะครบ้างหลัรับข้างหลังนะครับข้ีงหลัรับางหลันะีรันะครับข้านะครางนะครับข้างหลัะครังนะครับนะครับข้าลร้างังรงรข้างนะครับ